วันนี้โมอยู่ที่อาณาจักรของ GAC AION ทุกคน และจะพาทุกคนไปดูว่าภายใน 53 วินาทีเขาผลิตรถได้ 1 คันเนี่ยเขาทำกันยังไง ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือรถยนต์จาก GAC AION ไม่ว่าจะเป็นตัว S Max หรือว่าที่เรานี่ ตัวนี้ประเทศไทยมีเรียบร้อยแล้ว Y Plus นะคะ แล้วก็ AION V นะ AION RT ตัวนี้เท่มาก มีปีกด้วยทุกคน เปิดปีกได้นะ อันนี้คือเป็น AION V นะคะ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน2 เวอร์ชัน2 ก็คือตัวนี้ได้ถูก develop มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นรถยนต์อีกคันหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบมันเท่มากเลยอะไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าหรือว่าตัวไฟเองนะคะ แล้วก็ของ AION ที่เน้นเลยก็คือเรื่องของ space ภายในเนาะที่ค่อนข้างที่จะกว้าง ตัวนี้ AION RT ทุกคนเป็นรถยนต์อัจฉริยะอีกคันหนึ่งที่อยากให้รู้จัก ซึ่งวิ่งได้ประมาณแบบ 500 กิโลเมตรเลยนะ และก็อันนี้ถือได้ว่าเป็น new model นะคะสำหรับของแบรนด์รถยนต์ GAC AION นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกัน นี่ ซึ่งอันเนี้ยตัวเนี้ยที่เขาบอกมานะ ก็คือน้องจะมีความแบบอัจฉริยะในการขับขี่ก็คือสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ในการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่อัตโนมัติ ข้างบนเห็นไหมทุกคนข้างบนตรงนู้นน่ะจะมีเรดาร์นะที่จะจับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลนรถคันข้างหน้า มีกล้องรอบคันนะคะ ที่จะช่วยผู้ขับขี่ในการขับขี่อัตโนมัตินั่นเอง คือหลาย ๆ คันมีแล้วนะ แต่ว่า GAC AION คือเน้นทำ Product ที่ให้ consumer จับต้องได้ง่ายนะ ในเรื่องของราคาแล้วก็ความสามารถและสมรรถนะของตัวรถนั่นเอง อีกคันหนึ่งในโมเดลที่โชว์ ไฟสวยมาก และคันนี้ก็คือ Hyptec HL นะคะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเข้าไทยไหมแต่ว่าคันใหญ่มากอะแล้วอีกอย่างคือสวยมาก ทุกคนดูล้อตรงนี้ เป็นไงคะ ตัวล้อ ขนาดใหญ่ ซึ่ง GAC AION นะคะเขาก็จะแบ่งตัวแบรนด์ออกเป็น 2 แบรนด์หลักๆนะคะ ก็คือแบรนด์ AION เองแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เป็น Hyptec นะทุกคน หรือว่าแบรนด์ Hyper นะ แบ่ง segment กันชัดเจนนะคะ หรือว่าแบ่งระดับกันชัดเจนเนาะ แบรนด์ Position ก็คือสามารถที่จะเข้าถึงง่าย Consumer เข้าถึงง่ายนะคะ หรือว่าตัวที่เป็น Hyptec หรือว่า Hyper เนี่ย ก็จะเป็นแบรนด์สำหรับ GAC AION ที่อัปเกรดความหรูหราหรือว่าตัวรถยนต์เนี่ยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ กางปีกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านในเช่นเคย GAC AION ไม่เคยทำให้ผิดหวังเรื่องความกว้างนะคะ จริงๆ ถ้ามีเวลาอยากพาทุกคนไปแบบเจาะรถทีละคันเลย ตัวนี้เป็นตัว Hyper อีกหนึ่งตัว ซึ่งเป็นโมเดล Hyper ตัวแรกของ AION นะ จะบอกว่าความเก่งกาจของนางคือวิ่งได้ 500 กิโลนะทุกคน แล้วก็เรื่องของดีไซน์ ไม่เป็นสองรองใครนะคะ เรื่องของดีไซน์ ตัวนี้เป็นโมเดลแรกที่เขาทำตัว Hyper ออกมานะคะ ซึ่งก็จะมีแบบโมเดลที่ถูก develop ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญที่สังเกตมาเรื่องของตัว Hyper ที่ถูกอัปเกรดมาจาก AION นะ มันก็จะมีตัวเรดาร์ข้างบนที่ช่วยในการขับขี่นะคะ หรือว่าการขับขี่แบบ auto ด้วยตัวเองนั่นเอง โอ้ยอันนี้น่าสนใจมากเลย เป็น dashboard ที่จะบอกทุกๆคนว่า AION เนี่ยมีที่ไหนบ้าง ซึ่ง map เนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลกเลยทุกคน ตัวนี้คือเขาจะบอกว่า total number of vehicle นะคะ รถที่เข้าสู่ตลาดหรือว่าขายออกไปแล้วกี่คัน Online vehicle นะคะ หรือว่ารถที่กำลังขับอยู่ตอนนี้ของ AION อีกเรื่องหนึ่งที่ตื่นเต้นมาก ๆ เลยก็คือเรื่องของอันนี้ Energy Conservation Index นะทุกคน ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีบอกถึงว่าตัวโรงงานนี้เป็นโรงงานที่ช่วยกำจัดตัวคาร์บอนได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ 15 ล้านตัน Oh my god เยอะมาก ๆ ซึ่งต้องบอกว่าโรงงานที่นี่นะคะ เป็นโรงงานสีเขียว แล้วก็ใช้เรื่องของตัวโซลาร์เซลล์เข้ามาทำให้ตัวโรงงานประหยัดพลังงานในเรื่องของตัว Energy นั่นเอง หรือว่าการประหยัดพลังงานนั่นเอง หรือว่าการเลือกใช้พลังงานสะอาด ถึงเรียกได้ว่า GAC AION เป็นโรงงานสีเขียวนั่นเอง สีเขียวที่เราเห็น on map นะทุกคน ก็คือรถที่กำลังออนไลน์อยู่นะ ทั้งประเทศจีน โซนอาณาจักรของ AION ก็แน่นอนละจะต้องเป็นกวางตงนะคะ หรือว่าที่กวางโจวนั่นเองนะ นี่ประเทศไทย มี GAC AION แล้ว รอบๆบ้านเราก็จะมีลาวเวียดนาม แล้วก็Cambodia สิงคโปร์ก็มีแล้วนะ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ว้าว นี่คือ mapping ของทั้งทั่วโลกนะคะ ในการจำหน่ายตัว GAC AION อันนี้คือส่วนประกอบทั้งหมดนะทุกคนที่ทุกคนกำลังขับรถ GAC AION อยู่นะคะ นี่คือส่วนประกอบทั้งหมดที่อยู่ในแบตเตอรี่ของคุณ Exhibition วันนี้พามาดูตัวแบตเตอรี่ของ Hyptec ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะวิ่ง 1 ก้อนนี้มันสามารถใช้ long range ได้ 207 กิโลเมตร แล้วก็ fast charge 5 นาทีเต็มนะ 207 กิโลเมตร กับตัว Hyptec แบตเตอรี่ ตัวนี้คือเคสของแบตเตอรี่ หรือที่เราเรียกว่า Magazine Battery Safety นะคะ ซึ่งตัวนี้ความปลอดภัยของตัวเคสแบตเตอรี่มันสามารถที่จะช่วยปกป้องแบตเตอรี่ของเรานะคะในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีการชนหรือว่าทำให้แบตเตอรี่เสียหาย รับรองได้ว่าแบตเตอรี่ไม่มีการเกิดประกายไฟหรือว่าการไหม้ไฟของตัวแบตเตอรี่เกิดขึ้น ซึ่งตัวนี้ป้ายเขาก็มีการเคลมนะ ตัวนี้คือมอเตอร์ 2 ตัวที่เทียบกัน ด้านขวามือคือมอเตอร์ของชาวบ้าน ด้านซ้ายมือคือมอเตอร์ของ AION ซึ่ง AION มอเตอร์ ตัวมอเตอร์เขาก็จะเล็กกว่านะคะในการประกอบ ความเก่งกาจของตัวมอเตอร์ของ AION เนี่ยคือมีประสิทธิภาพสูงนะทุกคน คือสูงกว่า คือด้วยความที่มันเล็กกว่า มันหมุนได้เร็วกว่านะคะ แล้วก็กำลังไฟเนี่ยอัดได้เยอะมากกว่านะ
ตัวนี้จะเป็นโมเดลในการทำรูปแบบทดสอบในการใช้ตัว AI หรือว่าในการใช้เทคโนโลยีในการช่วยขับนั่นเอง ตัวนี้ที่เขาอธิบายให้โมฟังนะคะก็คือตัวรถเนี่ยมันสามารถที่จะขับขี่ Self Drive นะก็คือขับขี่ได้ด้วยตัวเองเนาะหรือว่าเป็นระบบออโต้แล้วก็ตัว พนักพิงของเราก็จะถูกเอนลงเพื่อที่จะชมนู่น display ด้านบน
Wow. อันนี้เป็นตัวระบบเบรกนะคะ หรือว่าส่วนประกอบของตัวเบรกแบบ traditional เนาะพี่เขาบอกมาก็คือตัวนี้เป็นแบบโบราณนะทุกคนระบบเบรกโบราณ และนี่ New Gen System นะคะ หรือว่า New Gen Brake System ตัวนี้จะเป็นเบรกระบบใหม่ของตัว AION นะ ซึ่งดูจานเบรกเขานู่นเริ่มเทิมและอีกอันนึงนี่ตัวหนีบทุกคนใหญ่มาก ซึ่งแน่ใจได้เลยว่ามันถีกกว่าตัว traditional แน่นอน จะบอกว่าโรงงานที่นี่นะคะเป็นโรงงานพลังงานสะอาด ซึ่งใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการเก็บพลังงานแสงอาทิตย์มากถึง 50%นะทุกคน ซึ่ง 50%เนี้ยพลังงานครึ่งหนึ่งนะคะ ได้มาจากพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นโรงงานสีเขียวอย่างแท้จริงนะ โอ้ เท่มาก best view มากเดี๋ยวให้ทุกคนดู นี่ เป็นอย่างไร ตัวนี้จะเป็นแขนสายพานนะคะ ที่จะลำเลียงตัวรถยนต์เข้ามาจากลายผลิตต่างๆ นั่นเอง ด้านซ้ายมือ robot ที่กำลังฉายแสงเลเซอร์สีแดงนั้นน่ะ คือเขาทำการตรวจสอบแล้วก็ทำการเช็คจุดที่ตัวกระจกจะลงนะคะ มีการตรวจสอบว่าสามารถนำไปประกอบได้ไหมและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเลเซอร์สีแดงนั้นได้มีการ ตรวจเช็คเรื่องของจุดที่จะนำกระจกลงหรือว่าเช็คเรื่องของ location ในการลงกระจกนั่นเอง เห็นไหมตรงนี้ น้องกำลังทำการอัดกาวนะคะ หรือว่าตัวอัดตัวซิลิโคนเข้าไปที่ส่วนประกอบตัวกระจกนั่นเอง ซึ่งใช้แขนกลทำงานทั้งหมดนะคะ หลังจากตัวแขนกลหรือว่าตัว robot เนี่ยได้มีการอัดกาวเข้าไปที่ส่วนประกอบของกระจกด้านบนนะทุกคนเขาก็จะถูกสายพานเนี่ยลำเลียงไปยังจุดประกอบนะคะ ซึ่งใช้แขนกลทั้งหมดในการทำงาน แล้วก็ด้านบนตรงนู้นอีกจุดหนึ่งนี่ประกอบเข้ากับตัวรถ ด้วยแขนกลของตัวเองนะคะ เรียบร้อยแล้ว จุดนี้คือตัวระบบ auto ในการ install ล้อรถนะคะ ทุกคนเห็นเลเซอร์สีฟ้านั้นไหม ก่อนที่ตัวล้อรถจะถูกประกอบเข้าไปด้านใน นี่แถมยางหลังมาให้ด้วยนะ ยางสำรองหนึ่งเส้น จุดนี้จะเป็นจุดที่ตัวล้อรถนะคะ ไหลเข้ามา แล้วก็body รถเตรียมพร้อมเข้าจุดที่จะประกอบล้อรถยนต์ ระบบอัจฉริยะของโรงงานเองก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของตัวแพลตฟอร์มทำให้มันสามารถลิฟต์ขึ้น หรือว่าเลื่อนลงได้นะ เมื่อสักครู่นี้มีการลิฟต์ขึ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวหุ่นยนต์พร้อมที่จะประกอบล้อรถเข้าไปในตัว body นะคะ ตัวนี้เป็นจุด Final Inspect นะคะ ซึ่งจะมีการตรวจสอบรถยนต์ก่อนที่จะทำการส่งมอบให้กับลูกค้านั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นตัว test รถก่อนนะคะ ก่อนที่จะถูกส่งไป test ด้านนอกเนาะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน มีการทดสอบ ซึ่งเขาจะมีการออกแบบอุปกรณ์ทดสอบในแต่ละสถานการณ์ต่างๆ ตรงนี้คือ production line ของ Hyptec ซึ่งเขาจะมี production line ของตัวเองนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยถือได้ว่าเป็นรถแบบระดับพรีเมียมเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในการประกอบก็คือจะใช้คนหรือว่า manpower ในการประกอบตัวรถยนต์นะคะ ต้องใช้ความใส่ใจต้องใช้ด้านล่างของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวประกอบเองหรือว่าตัว production line อันนี้ก็ขยับได้นะ หมุนได้ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ inspect นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบนั่นเอง นี่part ต่างๆของตัว Hyptec พรีเมียมขึ้นมาเลยนะ <laughs> มีการแบ่งชัดเจนส่วนของ Hyptec แล้วก็ส่วนของโมเดลอื่นๆนะคะ ก็จะมี Line Production เป็นของตัวเอง สิ้นสุดกับส่วนของตัว Line Production เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะไปทำการ Test Drive นั่นเอง ตอนนี้เรากำลังไปสู่สถานที่ Test Drive นะคะ
你好，baby。
嗨，主驾请讲。
导航到生物岛。
我还在等你的答复哦。找到多个结果，选一个吧。
第一个。
找到一个广州国际生物岛山地公园，坐稳了，走你。
开始导航。
好了，出发，继续行驶350米，前方红绿灯，请直行。
อันนี้คือเปิดฟังก์ชัน NDA นะคะ ในการช่วยการขับขี่ ซึ่งเราเซตตัว map ของเราเรียบร้อยแล้ว ปักหมุดเรียบร้อยแล้ว คนไม่ได้ช่วยเลยนะ แค่แบบเอามือแตะพวงมาลัยไว้เพื่อความปลอดภัย เบรกต่างๆ เบรกเองนะคะ ด้านหน้ามีเปลี่ยนเลนนะ เดี๋ยวดูไหม
向右沿导航变道。
นั่น เปลี่ยนเลนเอง <laughs> เก่งมาก นี่เขาเบี่ยงเข้ามาเองนะ
就是那个，首先我感觉我们的车的空间真的很大，可能你没有坐后排，但那后排空间真的是
向左沿导航变道。
很大的。然后其实就是我觉得我们那个充电5分钟就能续航200公里的这个成就，我觉得也是挺强的。
อืม
智驾，我们现在其实一直在致力于这个智驾的发展，现在你其实体验得到，它都挺稳定的，
อืม
而且也是，然后我这个刷的，它这个系统其实它是会偏保守，就是你会发现其实有时候拐弯会稍微慢点，它就是会比较保守一点的这种感觉。
前方红灯即将变绿。
เมื่อกี้โมสอบถามพี่เขานะคะว่าในฐานะที่เป็นพนักงานบริษัทเองเนี่ยรู้สึกว่า เทคโนโลยีอะไรหรือว่าสิ่งไหนที่ทำให้ AION เป็นจุดไฮไลท์ของ AION เขาก็ตอบมาว่าหลักๆแล้วอ่ะเขามองเรื่องของอย่างแรกที่คนนึกถึง AION เลยก็คือเรื่องของพื้นที่ ที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ อันนี้เป็นเรื่องที่ทาง AION ทำออกมาได้ดี เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการ fast charge นะ เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราพาทุกคน ไปดูจุด ตัว display นะคะ ก็จะมีตัวแบตเตอรี่ที่สามารถทำการ fast charge 5 นาทีสามารถ ชาร์จได้ 207 กิโลเมตร อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้างที่จะ strong ของตัว AION เอง แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการขับขี่แบบออโต้นะ หรือว่าตัวรถยนต์เนี่ยขับขี่ได้ด้วยตัวเองนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดแข็งหนึ่งที่ทาง AION ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ ที่เขาก็บอกเราว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เราทำการ test drive ตัวรถเองก็ทำ performance ได้ค่อนข้างดี แล้วก็ ขับค่อนข้างนิ่มมากๆ ซึ่งเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ทาง AION ทำได้ดีมาก
เราได้รู้จักกับอาณาจักรของ GAC AION ไปแล้ว ครั้งหน้า TopGear Thailand จะพาไปที่ไหน รอติดตามชมกันนะคะ